เบอร์เก้าลูกค้าต่อบริการเลยค่ะ Ford Ranger คันนี้ลูกค้ารับประกันสี่ประตูค่ะลูกค้าคันนี้เป็นตัว Raptor นะลูกค้าคันนี้ค่ะคันนี้เป็นตัว bi turbo ด้วยนะตัวรถสิบแปดสิบเก้าสองพันสี่รถเกียร์ออโต้นะลูกค้าไม่มีเลขคัสซีนะเพียงมันเกรด I นะคะขายสภาพเลยค่ะไม่รับผิดชอบสภาพรถในการโอนกรรมสิทธิ์วิโอไม่ผ่อนไม่รับคืนและภาษีเกินสามปีทะเบียนระงับไปด้วยค่ะคันนี้เสนอคันได้เลยลูกค้าเท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ดีคะ
เสนอคันได้เลย
เสนอราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
เท่าไหร่ดีคะหน้าลาน
คันนี้ซื้อได้เท่าไหร่ลูกค้าขอราคาหน่อยค่ะ
ออนไลน์เสนอราคาได้ค่ะ
เสนอไหม
เท่าไหร่ดี
คันนี้ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทได้ไหมลูกค้าห้าแสนเจ็ดหมื่น
รับไปเลยไหมคะ
ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
รับได้เป็นราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
ในราคาห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
มีไหมรับไหมลูกค้าสนใจไหมห้าแสนเจ็ด
รับไปเลยไหมคะ
ห้าแสนเจ็ด
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเป็นเจ้าของก่อนไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าไม่ได้ขอราคาหน่อยค่ะ เสนอไหม
มีไหม
ห้าแสนเจ็ด
รับไปเลยไหมคะ
มีท่านใดจะเสนอราคาฝากราคากันนี้ไหมคะลูกค้า
มีไหมคะคุณลูกค้า
มีไหมคะลูกค้าสนใจไหมห้า
เสนอราคาฝากราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
มีไหม
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดหมื่น
ห้าแสนเจ็ดไม่ได้ห้าแสนหกมีไหมห้าแสนหก
รับไปเลยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะห้าแสนหกหมื่นบาท
เปิดราคาเลยค่ะ
ถ้าได้เปิดราคาได้เลย
รับไปเลยไหมคะ
เปิดราคาไหมลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบหมายเหตุตรวจการอีกครั้งได้เลยนะคะ
รับได้เปิดราคาได้
มีไหมห้าแสนหกไม่ได้ลูกค้าห้าแสนห้ารับไหมห้าแสนห้า
ห้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าแสนห้าค่ะ
รับได้เปิดราคาได้ค่ะ
มีท่านใดจะฝากราคาไหมลูกค้าสามารถเสนอราคาฝากราคาไว้ได้นะก็ส่งได้ส่งต่อประกันให้
มีไหมคะคุณลูกค้าหน้าร้านเสนอราคาฝากราคาได้ค่ะคุณลูกค้าเท่าไหร่ดี
ใช่แล้วค่ะ
มีไหม
มีไหมห้าห้าไม่ได้ลูกค้าห้าแสนสี่มีไหมห้าแสนสี่
ห้าแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ห้าแสนสี่หมื่น
รับได้เป็นราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยค่ะ
มีไหมไม่มีท่านใดสนใจเลยกันนี้เราก็ส่งไปเลยนะห้าแสนสี่ไม่สนใจกันนี้พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
ห้าแสนสี่บาทไม่มีท่านใดสนใจกันนี้พันสอง
พันสอง
ห้าแสนสี่บาทไม่มีท่านใดฝากราคาให้เลยนะลูกค้าขยับราคาให้หน่อยได้ไหมก็ลูกค้าห้าแสนสี่ไม่ได้ห้าแสนสองบาทได้ไหมห้าแสนสอง
ได้ไหมคะ
ห้าแสนสองหมื่นเดี๋ยวเราถามประกันให้
ห้าแสนสองหมื่นบาท
ใช่แล้วค่ะ
รับได้เป็นราคาเลยค่ะ
เปิดราคาไหมลูกค้าขอราคาฝั่งไหนค่ะกันนี้จะได้เท่าไหร่
มีไหม
ก็ส่งได้ส่งต่อประกันให้นะเพื่อพิจารณาในรอบถัดไป
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ห้าแสนสองได้ไหมห้าแสนสองหมื่น
รับไปเลยไหมคะ
รับไหมคะสนใจไหมลูกค้าห้าแสนสอง
มีไหมคะหน้าร้าน
มีไหมคะลูกค้า
ออนไลน์รับได้เป็นราคาได้
ใช่แล้วค่ะฝากราคาไว้ได้ค่ะที่ร้านมีไหมคะออนไลน์มีไหมขอราชมดได้เลยห้าสองมีไหมคะสนใจไหมถ้าไม่มีท่านใดสนใจกันนี้เลยก็ส่งผ่านเลยนะห้าแสนสองบาทถ้าไม่มีท่านใดสนใจกันนี้นะถ้ายังไม่รับพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
ห้าแสนสองบาทไม่มีท่านใดสนใจกันนี้พันสองไม่มีท่านใดฝากราคาให้เลยนะห้าแสนสองหมื่นบาทยังไม่รับขออนุญาตนับผ่านกันที่สามค่ะ
พันสอง ขออนุญาตผ่านก่อนค่ะ ถัดมากันเลยค่ะคุณลูกค้ามาดูกันต่อกันนี้ค่ะ